แยมหายไปไหนนะ เฮ้ย ทำอะไรลูก ตายบ่บัดนี้ ครีมพ่อ กระจกแม่ หน้าลูก แยม แยม เอาเปี๊ยะไหม เอาเปี๊ยะไหม เล่นแบบนี้น่ะ แม่ก็นึกว่าหายไปไหนตั้งนาน ขึ้นมาเจออีกที เฮ้ย หนูจะเล่นแบบนี้ไม่ได้นะลูก ไม้แส้อยู่ไสวะ หึ ไม้แส้แม่อยู่ไสวะ เอาไหม ไม้เรียวเนี่ย เอาไหม ให้แม่เปี๊ยะไหม หันหน้ามาดูสิ แล้วหนูเอาไปทาทำไมนี่ลูก อันนี้มันเป็นครีมผู้ใหญ่นะเนี่ย มันไม่ใช่ครีมเด็กนะ แล้วหนูเล่นแบบนี้มันอันตรายนะคะ ของผู้ชายด้วย แยม เดี๋ยวแม่บอกให้ป๊าป๊ามาจัดการ โดนแน่ โดนเปี๊ยะแน่ ทำไงอะทีเนี้ย หืม เดี๋ยวป๊าป๊ามาจัดการ กลัวไหม ไม่กลัวอีก เดี๋ยวก็รู้ จะกลัวหรือเปล่า